บ้างคะเนี่ย
แป๊บนึงนะลูก
ได้ครับ โยโย่ ตัวหลักนะคอยเราต้องเราต้องไอ้นี่ป่ะแนะนำตัว
ไม่ ต้อง
ซื้อง่ายๆหรอ
หนุ่มๆอ่าวันนี้ก่อนเลยมาร่วมงานกันเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
ครับก็การร่วมงานกับเลครั้งนี้ก็ดีใจครับอุ้ย
ก็ดีใจครับผม
ก็ดีใจ
ก็ดีใจ
ก็ดีใจครับหนูเพิ่งหายหวัดขอโทษทีครับ
อ่า
ก็ดีใจครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วพวกเราก็กินเลอยู่แล้วหมายถึงว่าเป็นเราเป็น
ใช่ใช่
LaysStax ด้วยใช่อันนี้ตัวหนูกินจริงๆแบบกินทุกวันจริง
กินทุกวันกินทุกวันจริงๆใช่
กินทุกวันเลยครับ
งั้นไม่ต้องถามเลยว่ารสโปรดของทุกคนเนาะยังไงบ้างเอาอ
ใช่
ๆหนู spicy lobster ค่ะ
เล็กก่อน อเล็กก่อนอเล็กก่อน
อ่ะผมก่อนนะ ผมชอบ
อ่า
ทุกรสเลยครับเอาจริง
อ่า
แต่ว่าที่กินบ่อยจะเป็นรส original ครับ
อ่าอาโป
ใช่
ของหนูที่กินบ่อยคือ spicy lobster ครับ
อ่า
ของเจเป็น hot chili squid ครับหมึกย่างหมึกย่างครับ
แต่ละคนก็คือจะแตกต่างกันเพราะว่าอร่อยทุกรสใช่
ใช่มันอร่อยทุกรสจริงครับเลสแต็ก
วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกับเลบ้างดีกว่า
ครับก็จะมีนี่นะครับอย่างแรกคือเราก็จะมาถ่ายรูปร่วมกับแบบบูธกิจกรรมต่างๆครับแล้วก็จะมีกิจกรรมเกมบนเวทีด้วย
ใช่ใช่
ใช่อยากให้ทุกคนรอติดตามกัน
มีถึงสองเกมเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตาม
เออ spoil เหรอ
โอ้ยเราติดตามเราติดตามดีกว่า
รอติดตาม
มีเกมตรงนี้ยังมีเพลงหรือเปล่า
อุ้ยเอาละ
โอ้ย วันนี้เราจะไม่มีการโชว์แต่อย่างใดนะคะแต่ว่าถ้าอยากให้โชว์พวกเราก็จะมาจัด blocking
ก็จะโชว์เลย
อ่ะ
จัด blocking ตอนนี้เลย
ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
จัดบล็อกเลย
ตอนนี้เลยอ่ะเอาฝากดีกว่าค่ะฝากเลสแท็กกับแฟนๆ
ครับก็ฝาก LaysStax ด้วยนะครับว่าอร่อยทุกรสจริงๆแล้วก็ใครแบบว่ามี
อร่อยจริง
moment อะไรที่ชอบก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันได้นะครับมา
ครับ
พูดคุยกันในแท็กแล้วก็แบบมีภาพมีอะไรก็มาติดแท็กกันได้
ใช่ครับ
เปิดโหมดพักเปิดเลสแต็ก
อ่า
นี่
ปิดสวยปิดสวยอ่ะถามถึงพวกเราเนี่ยเพิ่งเดบิวต์ไปเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปไปร่วมงาน
ครับผม
T-Pop Stage ด้วย
ใช่
อ๋อโตตี้คอนเสิร์ต
ก็ หลังเดบิวต์ไปก็ทยอยกันป่วยนะครับแบบว่าใช่ติดติดกันช่วงนี้
ใช่ครับ
ใช่
แบบอากาศเปลี่ยนฝุ่นเยอะด้วยครับเลย ก็ผัดผัดกันป่วยใช่
พอผ่านกันป่วยไป
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะโคเพิ่งหาย
ใช่ครับหนูเพิ่งหายยังก็ยังไม่ได้หายดีแต่ว่ามีอาการเจ็บคอบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าเดินหน้าต่อเดินงาน
แต่ว่า แต่ว่าพร้อมเจอแฟน
พร้อมเจอแฟนๆ
พร้อมครับ
พร้อม
ครับ
พร้อมพร้อมเสมอครับ
ครับพร้อม ก็อยากให้แฟนๆ ปกป้องตัวเองด้วยโรคภัยไข้เจ็บเยอะค่ะช่วงนี้ฝุ่นเยอะใช่
เออ ฝุ่นเยอะ ครับผม
ๆค่ะต้องถามก่อนเลยว่าเราได้ไปขึ้น stage ใหญ่โชว์ให้แบบว่าเขาเรียกว่าแบบวงการ T-Pop ศิลปินรุ่นพี่ด้วยเห็นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนั้น
ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากครับ อย่างแรกคือแบบตื่นเต้นเพราะว่าหลังจากเดบิวต์อ่ะเป็น
ตื่นเต้นจริงใช่
stage แรกเลยที่เราขึ้นโตตี้ครับผมก็ตื่นเต้นกันมากๆ
ครับผม
แล้วก็ฝึกซ้อมกันหนักมากๆครับ
สุด
หนูว่ามันเป็น อะไรที่แบบผ่านไปไวมากกว่าเพราะว่าปีที่แล้วยังมาในฐานะแบบ trainee อยู่เลย
ๆใช่
แบบผ่านไปปีเดียวก็แบบว่ามาในฐานะศิลปินแล้วแบบมาในวง DICE อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตื่นเต้นมากๆ
ครับผม
อย่างแบบปีที่แล้วเราเดินมานะคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักเรา
ดีใจ
อ๋อ
พอปีนี้พอก้าวเข้าสู่พรมชมพูแล้วมันเป็นยังไงบ้างอ่ะน้องเจบ้างเจน้องเจ
ฮะ ก็อย่างแรกดีใจครับที่มีพี่ๆได้รู้จักเรามากขึ้น ก็เราก็ยังเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิม
เด็กน้อย
แต่ก็มาในฐานะศิลปินครับพอปีแล้วเราก็มาในฐานะ trainee เนาะมาดูรุ่นพี่แสดงอะไรอย่างนี้แต่ว่าปีนี้ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงด้วยครับ ก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นจริงวันนั้นใช่ครับ
ใช่
แต่หลาย ๆ คนก็คือชมว่า performance เราแบบดีมาก
ดีอยู่ใช่ไหมคะชอบไหมโอ้
พริ้วมาก
แต่เสียดายน้องชี
สบายใจ
น้องชีสไม่ได้มาใช่
สน้องชีสไม่ได้ขึ้น
แล้วแล้วเราได้เข้าไปดูฟีดส่ง
ครับ
feedback ไหม
จริงๆเข้าเข้าไปดูตลอดครับ
ก็ดูฮะ
แบบว่าพอหลังจบงานก็แบบทยอยกันเข้าไปอ่าน feedback ต่างๆ
ครับผม
ก็โอเคครับรู้สึกว่าโอเค
feedback ดีครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ชอบ
ดีดี
เราจะแบบเอา feedback นี้ไปทำอะไรให้แบบ
เออ
มันต่อยอดอะไรกันอีกบ้างเออ
อ่าก็เราก็จะเอา feedback ของทุกคนนะครับมาทำให้โชว์เรามันจึ้งกว่าเดิม
ใช่ใช่
เออ
เนาะให้มันทำมันถึงแล้วก็ทำมาให้
กว่าเดิม
ดีกว่าเดิมอีกใช่
ถึงอีกใช
ให้แบบโค้งไปอีก
่ เออ
โอ้ย
โฮงบี
ห้องเออ
โค้งไปอีก
เอาให้โฮง
อ่ะอย่างวันนั้นเนาะเอ่อวงเพื่อนวงเพื่อนบาสเขาก็ได้รางวัลด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ก็
ดีใจดีใจมากๆใช่ครับ
ดีใจกับบัสมากๆครับผมคือบัสเขาพยายามกันมากๆเลย แล้วก็แบบเวลาซ้อมอย่างเงี้ย บัสคือแบบเลิกดึกกว่าเราเยอะๆแบบเยอะมากอะไรเงี้ย
สุดๆซ้อมกันหนักหน่วง
ใช่
เรา
ก็ดีใจกับบัสมาก
เรา moment นั้นเราได้แบบยินดีหรือเราได้เป็นอะไรกับทางเพื่อนเพื่อนบ้าง
จริงๆ moment นั้นเราอยู่
จริง
backstage ครับผม
ใช่ใช่
ใช่
กำลังเตรียม
เตรียม
เตรียม
ตัวอยู่
ตัวพอดี
ตัวใช่
ดูผ่านจอดูผ่านจอ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็พอทราบทราบว่าแบบว่าคะแนนโหวตต่างๆก็แบบว่าทำให้บัสแบบว่ามาจากความพยายามของเขาทั้งหมดเลยทำให้แบบ ก็ดีใจมากๆเหมือนกันที่มันอาจจะทำให้เขาหายเหนื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ใช่
เราเดบิวต์แล้วเนาะเดี๋ยวเอ่อชื่อแฟนดอมมันใกล้ๆหรือยัง
อุ๊ย ยังเลย
เอาละ
ยังยังเลยครับ
ครับเอาจริงๆ
อ่ะ
เพิ่งเดบิวต์ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับใช่
ยังเลย ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับใช่
แล้วเรามีแบบการคิดแบบไว้ไว้สักนิดไหมแบบว่าพอเราเดบิวต์แล้วแบบคิดไว้นิดๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะชื่อ
จริง
อ๋อ
นี้อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าจริงๆอ่ะจริงๆหนูมีแต่ว่า
เออ
ยังยังไม่ขอพูดละกันให้มันเป็นความลับใช
อ่าก็มีเสนอเสนอกันอ่
เพราะว่ายังไม่
่
า
ถึงเวลา
ใช่
ใช่
เพราะว่ายัง
ยังไม่ถึง
ใช่
แบบว่า
เวลา
อะไรนะกับเพื่อนๆยังไอ้นี่กันอยู่ว่าเอ้ยอะไร
ใช่
ใช่ตอนนี้ถกกันอยู่ฮะ
ดี
อาจจะต้องเข้าประชุมอีกหลายหลายหลาย
ได้
agenda เลย
รายเจนด้าอะไรเงี้ยเออ
ใช่
อ่ะ ที่เห็นอโปเนาะเออมีแบบทวีตเรื่องเอ่อสมรสเท่าเทียมอะไรอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจครับจริงๆโปโปเองก็เป็นคนที่ติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เอ่อกฎหมายนี้ผ่านได้แบบไวไวที่สุดอยู่แล้วครับแล้วก็พอมาเป็นอย่างนี้จริงๆโปเองที่เป็นหนึ่งใน แอล จี บี ที คิว แล้วกันนะครับที่ยินดีมากแล้วก็พร้อมที่จะใช้กระบอกเสียงของตัวเองอย่างที่โปบอกว่า อยากให้มันแบบ ได้เป็นเรื่องของความเท่าเทียมในสังคมมากกว่าครับใช่
อ่าอ่ะเดี๋ยวแฟนๆจะได้เจอเรางานไหนกันอีกบ้างคะสำหรับได
อ๋อนี่เลย
เอ่อเดี๋ยวจะมีงาน เอ่อวันที่สาม
แค่ สามสามเอ็ดไอ้ย
สามสิบ
สอง
สามสิบสามสิบ
สามสิบก่อน
สามสิบก่อน
หลงวันแล้วตอนนี้
หนูมึนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปเออฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์
ใช่ครับไปจุฬาธรรมศาสตร์ครับ
แล้วก็มี Cat Expo ด้วยครับวันที่สามสิบครับ
ใช่มีแคเดโก
เป็นไงบ้างคะ
ต่อกันเลย
เรื่องผลผลผลงานคุณเบนจะได้เตรียมเห็นยังไงบ้าง
ก็
ยังไงซิ
ตอนนี้โฟกัสที่เพลงเดบิวต์ของเราก่อนละกัน
โมนาลิซา
โมนาลิซาครับผม
ครับโมนาลิซาเป็นแบบล่าสุดของเราเลย อนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าใกล้ๆใกล้ๆใช่ป่ะมีเตรียมแล้วแน่นอน
ก็ อ่า
ใกล้ไหม
เออ
อ่าก็รอ
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับตอนนี้
อ่ะ
<laughs> ใช่
ของสงกรานต์เรามีสาดน้ำกับแฟนๆไหมเอ่ย
โอ้ย ก็ยังว่างอยู่นะครับมาก็ยังว่างอยู่ยังได้อยู่นะครับ
เอ่ออ่ะถ้าฝากค่ะค่ะฝากวงเราให้แฟนติดตามนะแล้วก็เพลง
ครับผม
ร้านร้านแล้วร้านแล้ว ร้านยังเพลง
ครับ
อ๋อใกล้แล้ว
น่าจะใกล้ร้านแล้วครับ
ใกล้
ครับใกล้
ใกล้
ร้าน
แล้ว
ร้านแล้ว
แล้วเออชวน
ครับ
อ่ะชวนเลย
ดีกว่าให้แบบ ร้านเลย
ผม
ก็
โอเค
ฝากทุกคนไปดู
<clears throat>
เอ็ม วี โมนาลิซาด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงล้านแล้วครับผม
ครับผม
สามารถดูได้ที่ทาดาลิโปสครับผม ทาง YouTube เลย
ครับ แล้วก็ฝากโซเชียลมีเดียของเราด้วยครับ DICE_SONRAY นะครับก็ติดตามกันได้ครับ
ครับแล้วก็สามารถฟังโมนาลิซาได้ทุก streaming platform แล้วครับอย่าลืมไปกดแชร์กดอะไรอย่างงี้กันได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สีแดงนะสีแดง
หนูโพสได้ไหมอ่ะ หนึ่ง
เต็มที่เลย ขออนุญาตถอย
ไปนิดนึง
ติดกันนะคะหนึ่งสองสามค่ะถ่ายรูปนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ทุกคนค่ะได้ทุกคน
ไม่ถึงเนี่ยมาแล้ว
ครับ
ได้